ตัง งาอา
เรากำลังจะเดินขึ้น วัด นะคะ
ทำผาเด็ก
มาเร็วๆมาเร็วๆ บรรยากาศทางขึ้นนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาไหว้พระกันนะคะบนศาลานะคะ
แม่
จ้า
แม่จ๋านี่มัน งอน
อืม
แม่ จ๋า
จ้า
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาทำบุญค่ะลูก
พาหนูไปทำอ่ะ หนูอยากไปทำบุญอ่ะ
โอเค
ไปเอ็ม ไม่แม่ใจดีจัง
อ๋อก็ทำบุญจะได้บุญ
เราเอาน้ำตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะ เอาไปเสียบไปเสียบไหม
ไหนอ่ะ
นั่นแหละ
ไหน
เสียบเป็นไหมล่ะ
แป๊บนึง
ให้พี่เขาเสียบให้ก็ได้ลูก
เราทำตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีแบงค์ยี่สิบแล้วเดี๋ยวก็ทำทีหลัง ให้พี่เขาใส่ให้ก็ได้
สาธุนี่นี่นี่ตรงนี้เลย
อ่ะขอพรกันลูกขอพรในใจก่อนเร็ว
สาธุอ่ะของที่ระลึกค่ะ ได้ช่วย ค่ะไปเหรียญพระอาจารย์ประกรณ์เจ้าวาดนะ
ไปเชิญ
จะได้อะไร
มาเลยค่ะคนสวยลูก
ไหว้พระเสร็จเราก็เดินต่อนะคะ
ไม่ได้นี่อะไร
เขียนผ้าตุงสวรรค์ ให้เขียนผ้า
มันต้องใช้อันนี้ปั๊มออกให้ด้วย
ใช้แม็กมาติด
ขึ้นไปบน แม่
ไม่ไปหรอก
อะไร
สาธุข้างล่างก็ได้
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้า
อืมเสียงดังพูดเบาๆก็ต้องพูดเสียงดังก็ได้พูดเบาๆมันใช่ไดโนเสาร์เหรอแม่ว่าเป็นพญางูมากกว่านะ
เป็นไดโนเสาร์เป็นพระเจ้าของ แม่จ๋า แม่จ๋า หนูว่ามันไม่ใช่นะ
ไปเดินต่อ
มันไม่มี ถามก่อน
เห็นไหมเขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังพูดเบาๆห้ามพูดเสียงดัง
ว้าว แม่จะเป็นไปทางนี้ไหมแม่อ๋อพา วัด เอาผมไปทางนี้ดีกว่าแม่ไปดูไปดูอะไร ไปข้างบน ไม่เป็น
มันต้องไปแลกก่อนนะลูก ต้องไปแลกตังเหรียญมาก่อน
อ่ะ ไปแลกกันเถอะเอาไปแลกตังเหรียญกันเถอะ ยาย ยาย สาธุนะนะ
จ้าโยนให้ลงนะลูก โยนให้ลงนะ
ลงน้ำแล้ว
โยนให้ลงโยนให้ลงอันนี้น่ะ
มาแล้วมาโยนเอาไว้โยนใส่ให้
แม่แม่ขอ
ของเราของเราเข้าอ่ะ
แม่ขอคนละเหรียญเข้าอะไร
ของแม่ก็เข้าดูสิเธอของเราเข้า โอ้ย คอยไม่เข้าน้ำ
อ่าของแม่ก็เข้า
ของหนูเข้าไปแล้ว
เข้าแล้วมันเด้งออกไหมล่ะ
ไม่
นะ
ไม่
อ๋อไม่เข้าไม่ถูกหวยเลย
เมื่อกี้
น้องก็โยนดูหน่อยสิลูกโยนดูอันนี้ด้วยนี่ ไม่ถูก
ไอ้หนูถูกแล้ว เย้ หนูถูกไปแล้วแม่หนูถูกไปแล้วสองใบ แม่จ๋าแม่หนูถูกไปแล้วสองใบถูกครั้งเดียวเอง
แม่ไม่ลงเลย
หนูถูกไปแล้ว
ลงครั้งเดียว
หนูบอกหนูถูกไปแล้วสองใบ จ้าอ่ะเฮ้ย
เอาไหมทำไมโยนเยอะอย่างนั้นล่ะ
แม่
โยนทีละเหรียญสิ
แม่หนูถูกไปแล้ว
แม่ไม่ถูกเลย
หนูถูกไปแล้วสามแล้ว
โอ้ยไม่ถึง เบิ้งน้ำแม่ใบเอ่ย ไม่เสียงดังลูกไม่เสียงดังพูดเบาๆพูดเบาๆห้ามเสียงดัง มา
อุ้ยยากกว่า
ไม่ส่งเสียงดังนะ
เราไปดู เราไปดูข้างล่างตรงนั้นด้วยนะ แม่จ๋าหนูอยากไปนวดถังขยะ
ไปเลยไปเลย ถ่ายรูปไหม
ใช่ โอ้ พญานาคไม่อยากเก็บ
เห็นไหมเขาเขียนไว้ว่าห้ามนั่ง เขาไม่ให้นั่ง
แม่
นะ
เราไปนู่นเราไปทางนู้นไหมแม่ครับ ไปไปทางนู้นกันพาไปกันเลย ไปตามพาไป เห็นเหรอ
อย่าปีนนะลูกอยู่อยู่ห่างๆนะ
ไปบางอันได้นะหาทางไปบางอันบ้า มันหาไม่ได้มาเขาสิพาไปจ้า ตามมา ไป ไป
มิสิไม่ไม่สิ
ไปน้ำ
ไม่ไปนะไม่ลงไปนะ บายบายไม่ลงไปนะกลับมา ไปไปเดินกลับไปเดินกลับไป เลยไปทางนี้ มันต้องขึ้นมาทางนี้
มันอะไรพญานาค
ไปเดิน
ก็หนึ่งไปเท้า
ยังยังเจออยู่
ก็ต่อกันนะก็ต่อแถวกันนะ
ได้ไหม
อืมดีกว่านี่ มีบันไดก้อนหิน อืมสูงจัง
ปวดขามากเลย ไปหนุนตามเพื่อนไป
ตามเพื่อนไป ว้าวมันมีของกินด้วย เย้น้ำตก ว้าว แม่หนูนึกว่าแม่หนูนึกว่าเต่า
ไหน
นั่นไง
ไหน
คนหนูนึกว่าเต่า
คน
อืมแล้วต่อใจก็นึกว่าเต่า
ไปมาเดินเดินทางนี้มา
แม่คะน้ำตก
ตอนนี้มีอาการหิวนะคะ กินก่อน บรรยากาศวัดถ้ำผาแด่นนะคะ